สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ Nti Channel กับเกม Diablo สี่ คลิปนี้จะสรุปข่าวซีซั่น สี่ จากงาน Campfire เมื่อคืนวันที่ ยี่สิบ มีนาคมนะครับ ในซีซั่นนี้ระบบไอเทมเปลี่ยนใหม่เยอะมาก และระบบ Codex of Power ปรับปรุงใหม่ ไม่ต้องเปลืองช่องเก็บของแล้ว มีระบบคราฟไอเทมใหม่ สอง อย่างคือ Temper และ Masterworking ซีซั่นนี้ปรับ balance คลาสหลายอย่าง และเพิ่ม Unique Item ใหม่ด้วย เพิ่มบอสใหม่ที่ drop Uber Unique Item แบบเดียวกับ Duriel เพิ่มทางเลือกให้ผู้เล่น และปรับปรุงระบบ Helltide ใหม่ และที่สำคัญจะมีเซิร์ฟเวอร์ทดสอบของซีซั่น สี่ ก่อนที่จะเปิดจริงด้วยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดกันนะ อันดับแรกมาดูกำหนดการกันก่อน จะได้วางแผนลางานถูกนะ <laughs> ซีซั่น สาม จะจบวันที่ สิบสี่ พฤษภาคม และเริ่มซีซั่น สี่ ต่อทันที โดยเซิร์ฟเวอร์ทดสอบที่เรียกว่า PTR จะเปิดวันที่ สอง เมษายน ถึงวันที่ เก้า เมษายน เป็นเวลา หนึ่ง สัปดาห์ สรุปง่ายๆตามรูปนี้นะครับ โดยเซิร์ฟเวอร์ทดสอบนี้ ผู้เล่นทุกคนจะได้ตัวละครเลเวล หนึ่งร้อย ทันที และมีเงิน หนึ่งร้อย ล้านล้านล้าน โอ้โห รวยแล้ว แต่ไม่ต้องห่วงนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวพอถึงวันที่ เก้า เมษายนเขาก็ลบทุกอย่างทิ้งหมด นอกจากเงิน หนึ่งร้อย ล้านแล้ว ก็มีเหรียญสุ่มไอเทมให้ หนึ่งพัน เหรียญ ไม่ต้องทำ quest เนื้อเรื่อง มีม้าให้แล้ว มีแต้ม skill point ให้ทุกแต้มหมดเลย มีแต้ม Paragon ให้ครบทั้งหมด และก็ไม่ต้องวิ่งเปิดแผนที่เขาเปิดให้หมดแล้ว ไม่ต้องวิ่งเก็บเสาลิลิธด้วย และก็ไม่ต้องวิ่งทำ quest ประจำคลาส อย่างเช่น necromancer ก็ไม่ต้องวิ่ง quest Golem Sorceror ไม่ต้องไปวิ่ง quest เปิด Enchantment แล้ว ตัว Glyph ของ Paragon ทุกเม็ดจะเต็มเลเวล ยี่สิบเอ็ด มาให้เลย และก็จะ drop ไอเทม Legendary เพิ่มมากเป็นพิเศษ คราวนี้มาดูระบบไอเทมของซีซั่น สี่ นะครับ จำนวน Affix ในไอเทมจะลดลง Rare Item ที่เราเรียกกันว่าของเหลือง จะลด Affix จาก สี่ อัน เหลือ สอง อัน Legendary Item ที่เรียกสั้นๆว่าของส้ม จะลด Affix จาก สี่ อันให้เหลือ สาม อัน แต่ไม่ต้องตกใจว่าโดน nerf นะครับ เขาแค่ต้องการลดความยุ่งยากของผู้เล่น โดยยกเลิก Affix ที่ไม่นิยม เช่น มีโอกาสปลิดชีพศัตรูที่เลือดเหลือน้อยทันที แต่ต้องไม่ใช่บอสหรือ Elite อันนี้ไม่มีใครใช้แน่นอน เพราะลูกกระจอกทั่วไปเราก็ยิงทีเดียวตุยเย่อยู่แล้ว ทั้งนี้ตัวเกมก็เพิ่มประสิทธิภาพให้ Affix ด้วย อย่างอันนี้เดิมเพิ่ม Intelligence ห้าสิบสอง แต้ม ก็เปลี่ยนเป็น Intelligence แปดสิบสี่ แต้ม Vulnerable Damage ของเดิมเป็น สิบเก้าจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ก็เพิ่มเป็น สี่สิบเปอร์เซ็นต์ แรงขึ้นเยอะเลย และไอเทมที่มี Affix เพิ่ม Level Skill ก็จะมีแค่ Affix เดียวในไอเทมชิ้นนั้น ไม่มีอีกแล้วถุงมือที่เพิ่มเลเวลให้ทีเดียว สาม skill แทบไม่มี build ไหนใช้ของแบบนั้นนะครับ และไอเทมที่ drop อาจมี Affix ที่ค่าสูงกว่าปกติ หนึ่งจุดห้า เท่า เรียกว่า Greater Affix เช่นมีดเล่มนี้ ปกติ Affix Dexterity สูงสุดคือ แปดสิบสี่ แต่ถ้า drop เป็น Greater Affix จะมี Dexterity หนึ่งร้อยยี่สิบหก และ Greater Affix จะเป็นค่า roll สูงสุดเสมอ ตอนที่ไอเทมนี้ drop จะมีสัญลักษณ์ชัดเจน เช่นถ้ามี Greater Affix สอง อันในไอเทมชิ้นนั้น จะเห็นเลขโรมันสีเทาอยู่ท้ายชื่อไอเทมด้วย Greater Affix จะปรากฏในไอเทม Legendary ระดับ Ancestral และ Unique Item เท่านั้น ระบบคราฟไอเทมใหม่เรียกว่า Temper เป็นการสุ่ม Affix พิเศษจากใบคู่มือใส่ลงไปในไอเทม โดยสามารถใส่ได้ สอง อัน จะปรากฏเป็นสัญลักษณ์รูปทั่งตีเหล็ก ใบคู่มือนี้เรียกว่า Manual ดรอปได้จากศัตรูทั่วไป แต่ละใบจะมี Affix พิเศษ สี่ อย่าง ตัวอย่างในรูปทางซ้ายจะเป็นใบ Manual เกี่ยวกับ Mobility การเคลื่อนที่ ส่วนใบขวาจะเกี่ยวกับ Weapon ของสาย Bone necromancer เดี๋ยวมาดูตัวอย่างนะครับ การ Temper จะทำที่ร้านของ Blacksmith เรากดเลือกตรงนี้ แล้วก็ลากไอเทมของเรามาใส่ ในตัวอย่างนี้จะใช้ธนู เราสามารถเลือกได้ สอง หมวด อันนี้เราจะลองใส่ Affix เกี่ยวกับ Marksman ก็คือธนู ก็คือสกิลที่ใช้ธนูทั้งหมด แล้วเราก็กด Temper Item ก็จะมีฉากให้เราลุ้นนะครับ จะปังหรือจะเน่า ออกมาเป็น Marksman Damage เพิ่ม ยี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ แล้วเราก็กด Close อันนี้นะครับ ถ้าเป็นไอเทมระดับ Ancestral เราสามารถ Temper ใส่ Affix ได้ สอง อัน และถ้า Temper แล้วได้ Affix ที่ไม่ถูกใจ เราก็สามารถสุ่มใหม่ ทับ Temper ลงไป ตราบเท่าที่ไอเทมของเรายังมีค่า Tempering Durability อยู่ แต่ว่าถ้าค่านี้เป็นศูนย์เมื่อไหร่ ก็ไม่สามารถสุ่มใหม่ได้แล้วนะ ถัดไปคือระบบ Masterworking จะมาแทนการตีบวกดั้งเดิม จากเดิมที่เราตีบวกไอเทมได้ ห้า ระดับ ซึ่ง Affix ทั้งหมดจะเพิ่มค่าขึ้น ในซีซั่นนี้จะเปลี่ยนเป็นการ Masterworking เลือกตีบวก Affix อันใดอันหนึ่งขึ้นได้สูงสุด สิบสอง ระดับ ซึ่งทุก สี่ ระดับ ค่าของ Affix จะเพิ่มขึ้นเยอะมาก ตามตัวอย่างนี้เขาตีบวก Affix Maximum Health จะเห็นว่าตอน rank สองไป rank สาม เลือดเพิ่มขึ้น สี่สิบ แต้ม แต่พอตีบวกจาก rank สาม ไปเป็น rank สี่ เลือดเพิ่มขึ้นทีเดียว สองร้อย แต้มเลย เราสามารถแยกตีบวกหลาย Affix ก็ได้นะ ตัวอย่างนี้เขาตีบวกทั้ง สาม อันเลย แต่ว่าไม่สามารถตีบวก Affix ที่เกิดจากการ Temper ได้นะครับ ส่วนวัตถุดิบที่ใช้ตีบวก Masterworking จะหาได้จาก dungeon ชื่อ The Pit อันนี้จะคล้ายๆกับ Greater Rift ในภาค สาม นะ คือมีการจับเวลาไม่มีไอเทม drop จากศัตรู ถ้าเราพลาดท่าโดนศัตรูตบคว่ำเราจะไม่เด้งออกจาก dungeon แต่จะโดนบวกเวลาเข้าไป สามสิบ วินาที เมื่อเรากำจัดศัตรูจนแถบเต็ม จะมีประตูเข้าห้องบอส เมื่อจัดการบอสได้ก็จะได้รางวัลเป็นวัตถุดิบสำหรับตีบวก Masterworking และถ้าเราลง The Pit ชั้นลึกๆลงไป ก็จะได้วัตถุดิบในการตีบวกชั้นสูงขึ้นเรื่อยๆ เพราะว่าตัว Masterworking พอขึ้น rank ห้า หก เจ็ด แปด ก็ต้องการวัตถุดิบชั้นสูง พอเป็น rank เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง เราจะต้องลง dungeon The Pit ชั้นที่ยากมากๆ นอกจากนั้นบอสใน The Pit ยัง drop ไอเทมชื่อว่า Stygian Stone ใช้อัปเกรดบอสที่เรา summon ออกมาให้ยากยิ่งขึ้น เพื่อจะได้ drop ของดีขึ้นด้วย พูดถึงเรื่องบอส ในซีซั่นนี้ก็มีบอสใหม่เพิ่มเข้ามาอีกหนึ่งตัว จะเรียกว่าบอสใหม่ก็ไม่ถูกเพราะมันคือ Andariel บอสที่เราเคยสู้ในเนื้อเรื่องนั่นเอง โดย Andariel จะ drop ไอเทมแบบเดียวกับ Duriel เลย ก็มีโอกาสได้ Uber Unique Item ด้วย วัตถุดิบในการ summon Andariel จะหาได้จากบอส Beast in Ice และ Lord Seer เดี๋ยวเดี๋ยวนะ ให้ไปฟาร์มวัตถุดิบกับบอส Beast in Ice เนี่ยนะ พี่รู้ไหมว่า dungeon บอสตัวนี้มันยาวมาก ใครจะไปอยากหากัน เฮ้อ เรื่องถัดไปสมุด Codex of Power ปรับปรุงแล้ว ตอนนี้เราไม่ต้องไปสกัดแยก Aspect แล้ว เราเอาไอเทมที่มี Aspect นั้นมาย่อยที่ร้านของ Blacksmith ได้เลย จะมีสัญลักษณ์เป็นกากบาทสีขาว บอกให้รู้ว่าถ้าย่อยไอเทมชิ้นนี้ Aspect ใน Codex of Power จะ Level Up ขึ้น อันนี้เป็น Age Master นะ เราก็กด Accept จึ๊กเข้าให้ แตกสลายเป็นผุยผง มีข้อความขึ้นว่า เลเวลของ Age Master ในสมุด Codex of Power Level Up แล้ว จะเห็นว่าตอนนี้ขึ้นมาเป็นระดับ สอง ซึ่งในสมุดนี้จะมี Aspect ทุกอย่างเลย เพียงแต่ว่าค่าเริ่มต้นจะเป็นค่าต่ำสุดเท่านั้นเอง และเราก็สามารถกดเลือก Favorite เอาไว้ได้ด้วย จะได้ไม่ต้องหาให้งง และถ้าสมมุติเราเจอไอเทมที่มี Aspect Age Master สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วเราเอามาย่อย จากนั้นทุกครั้งที่เรา Imprint Age Master ก็จะเป็น สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ทุกครั้ง Unique Item ใหม่ที่เปิดเผยมา สอง ชิ้น ชิ้นแรกคือเสื้อ Tyrael Smite หากเรามี เอช พี เต็ม เมื่อเราใช้สกิลโจมตี จะมีหนามแสงพุ่งออกมา เหมือนตอนที่เราได้ buff จากเสา เสื้อนี้สามารถใช้ได้ทุกคลาส อีกชิ้นเป็นสร้อย unique ของคลาส Sorceror เมื่อยิงสกิล Frozen Orb ระเบิด จะมีโอกาส ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะสุ่ม Conjuration คือ Ice Blade Lightning Spear หรือ Hydra และสกิล Conjuration มีโอกาส Lucky Hit ร้อยเปอร์เซ็นต์ ที่จะยิง Frozen Orb เป็นสร้อยที่ combo กันเองได้น่าเล่นมากครับ Frozen Orb สร้าง Conjuration และ Conjuration ยิง Frozen Orb Unique Item และ Aspect ปัจจุบันก็มีการปรับให้ใช้ง่ายขึ้น อย่างเช่นดาบ Asherah จากเดิมต้องใช้ Call Skill จะมีโอกาสแช่แข็งศัตรู ก็ปรับใหม่คือมีโอกาสแช่แข็งได้ทุกสกิล Aspect บางอันที่โจมตีเป็น damage ค่าคงตัว ก็จะปรับใหม่ให้ damage scale ตามค่า stat ของผู้เล่น อย่างเช่นอันนี้ Lightning Dancer เป็น Aspect ที่แรงมากๆอยู่แล้วของ Druid พอปรับแบบนี้ยิ่งแรงเข้าไปใหญ่เลย ในส่วนของ Helltide ก็ปรับปรุงใหม่นะครับ สังเกตจะมีแถบสีแดงที่มุมขวาบน แถบนี้จะเพิ่มขึ้นทุกครั้งที่เรากำจัดศัตรู เมื่อแถบเต็มจะมีฝูงศัตรูจำนวนมากหลาย wave รุมโจมตีเรา เดี๋ยวรอดูไปเรื่อยๆนะ และเมื่อฝูงศัตรูโจมตีจนแถบหมด ก็จะมีบอสออกมาครับ เป็นบอสแบบเดียวกับ Bloodseeker ก็คือเป็นคลาสผู้เล่นที่ถูกพลังแวมไพร์เข้าสิง ใครจำได้ว่าเคยเจอตัวแวมไพร์ rogue โผล่มาจิ้มทีหลังทีเดียวตุยเลย นั่นแหละครับ จะมีโอกาสได้เจอใน Helltide แล้ว ในระหว่างนี้ผมก็จะพูดถึงการปรับปรุงเล็กๆ น้อยๆ คู่กันไปเลยนะ จะมีการปรับปรุงระบบ gem ให้มีประโยชน์มากขึ้น เพราะว่าเดิมทีผู้เล่นใส่แต่ gem Ruby และก็ Emerald ไอเทมที่ drop ใน World Tier สาม จะเป็นระดับ Sacred ทั้งหมด และไอเทมที่ drop ใน World Tier สี่ จะเป็นระดับ Ancestral ทั้งหมด Legendary Item ที่เคยถูกล็อกให้ drop เฉพาะใน World Tier สาม จะสามารถ drop ใน World Tier สอง ได้แล้ว และ Legendary ที่ drop จากศัตรูระดับ Level เก้าสิบห้า ขึ้นไป จะเป็นไอเทม Power เก้าร้อยยี่สิบห้า ทุกชิ้น ผู้เล่นสามารถ trade ไอเทมระดับ Legendary และ Unique Item ได้แล้ว แต่ไม่สามารถ trade Uber Unique Item ได้นะ การ Reroll Affix จะถูกจำกัดค่าใช้จ่ายไม่ให้สูงขึ้นเรื่อยๆ จากเดิมที่เคยเพิ่มขึ้นทุกครั้ง จนกลายเป็น reroll ทีหนึ่ง สิบ ล้าน ยี่สิบ ล้าน แบบนั้นไม่มีแล้ว และ Forgotten Soul กับวัตถุดิบหายาก จะมีโอกาส drop จากศัตรูระดับ Elite ครับ ตอนนี้แถบสีแดงเต็มแล้ว ฝูงศัตรูโผล่มาหลาย wave เลยครับ ทำให้เราเก็บ Cinder ได้ง่ายมาก ไม่ต้องขี่ม้าวนหาอีเวนต์กันอีกแล้ว เดี๋ยวรอดูตอนจบนะ ว่า Bloodseeker ออกมาจะยากขนาดไหน และทีมงานพัฒนาก็แจ้งว่าจะมี Campfire อีกครั้งในสัปดาห์หน้า ให้รายละเอียดมากขึ้นว่าในซีซั่นสี่จะมีอะไรบ้าง อ้อลืมบอกเรื่องสำคัญไปเซิร์ฟเวอร์ PTR ที่ใช้ทดลองเล่นซีซั่นสี่นี้ เล่นได้เฉพาะผู้เล่นบน พี ซี เท่านั้นนะ คอนโซลยังไม่สามารถเล่นได้ครับ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้หน่อยนะ แล้วรอดูข่าวของ Campfire ครั้งถัดไปในสัปดาห์หน้า วันนี้ไปแล้ว สวัสดีครับ